อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น ก็พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะอ่าที่นี่อู่ตองหนึ่งคัสซิ่งลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับผม ก็เป็นการ ประกอบเครื่องนะฮะ อาจารย์โลดนะครับ
มั่วๆไป
ก็หาเคแลนอยู่ ก็เคแลนนี่ ก็เป็นสูตรของเรานะฮะ งานประกอบเครื่องรับประกันกันยาวๆเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า
รอแป๊บ
หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ขึ้นสายไฟอยู่ ก็มันมันยากครับก็เลยอ่า ยกเครื่องออกมาเลย มาขึ้นสายไฟนะฮะ ก็จะให้ดูบรรยากาศ รอบๆนิดหน่อย <coughs> อันนี้ก็จะเป็น แท่นเทสเครื่องนะครับสำหรับเครื่องที่ประกอบเสร็จแล้วก็ ใส่แท่น สตาร์ท run-in นะฮะ เช็ครั่วซึมต่างๆนะครับก็ มีกล่องนะครับ หม้อน้ำก็ run-in ได้ทั้งวันเลยนะครับสำหรับเครื่องที่ประกอบ ก็ส่วนงานไฟนะครับก็เร่งให้อยู่นะครับทุกเจ้าอันนี้ก็ ขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ เวลาหิว งานไฟนะครับ ก็รอบๆก็ไม่มีอะไร รกๆหน่อย นะครับ
ลกไปหน่อยฮะ
เครื่องนะ ไททันอันนี้ไททันก็ขึ้นอยู่
ฮักโคกฮักแต่ว่าพันอ่ะ
นะครับ เสื้อสูบของใครเอ่ยนะครับใครเป็นเจ้าของบอกด้วยนะฮะจำไม่ได้แล้ว นะถ่ายหน่อย อ่าก็ เครื่อง ประกอบอยู่รอกันแป๊บหนึ่ง อ่า วันนี้ก็คลิปสั้นๆ พูดคุยกันนะครับ บรรยากาศรอบๆอู่ก็โอกาสหน้ามีเวลาอีกก็จะมาถ่ายคลิปอีกครับ ทักทาย วัยรุ่นสายซิ่งนะกระบะดีเซล ยินดีต้อนรับเลยครับที่นี่อู่ตองหนึ่งคัสซิ่งลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับผม โชคดีร่ำรวยทุกท่านครับ โอเคป่ะนะ
หยุดยัง
โอ้